สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ นี่ครับมีลูกค้าจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ลูกค้าอยู่อำเภออย่างเนาะลืม อำเภออย่างนะครับ ลูกค้าครับผม ตาลซุ้มเนาะครับอำเภอตาลซุ้ม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับได้มาซื้อขุบ ตีดินนะครับ ใส่รถไถนาเดินตามตัวนี้รุ่นนี้หน้ากว้าง1เมตร50นะครับ หน้ากว้าง1เมตร50นะครับ
สถานที่ใดครับนี่เรื่อง
นี่เรามาเลือกถาดใส่เอามักสีถาดสีได้ครับ นี่นะครับขุบแบบเป็นบูทซีนนะครับ ตัวนี้ราคา 13,500 บาทนะครับบูทซีน
อ่ะล็อกท่านี่ด้วยบ่ได้บ่
อันนี้ครับ
ล็อกถึงกีท่านี่ด้วยบ่ได้บ่
เอาท่านี่บ่ต้องดึงคันกันเลย ได้บ่ ได้เนาะ
ได้
เดี๋ยวมัด
ได้ต้นผู้ให้มา เดี๋ยวเสือเบียง มักท่าได้ก็ได้เบิ้ลละ
<laughs>
ท่านั่งท่านอนได้เบิ้ล
นี่ครับแล้วลูกค้าคนหนึ่งก็มาจากนี่ครับคนหนึ่งก็มาจากรถสีแดงคันนี้ครับอีกคันหนึ่งก็มาจาก อำเภอ
ทำแล้วผู้สาวเขียนแค่
อะไรนะ
ที่ชอบดูนั่งหรือดู
จังหวัดอุบลเหมือนกันนะครับจำอำเภอไม่ได้จังหวัดอุบลเหมือนกันมาเอาขุบเหมือนกันนะครับขุบ
แต่อันนี้ยังได้มัดไว้พอมัดไว้มามันลอยขึ้น ไม่ลอยขึ้นมันลอยขึ้น
มีหลายรุ่นนะครับของตาปืนใหญ่คู่ก็มีนะครับตาปืนใหญ่คู่ลูกปืนตอนนี้เรือจะเหลืออยู่แต่2 เมตรนะครับ
มันคือไปฟาดรถต้น
รุ่นนี้เมตร50นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 062-7545665 นะครับ 062-7545665 ครับ
ยังได้หลายเนาะโอ้ย กูมันงี่เง่ากะงี่เง่าเด้
นี่ครับพาไปดู ก็ยังเหลืออยู่
กูมันสลาด
หลายตัวอยู่นะครับขุบ นี่ครับ นี่ลูกค้าเอาถาดสีเขียว
กูมันสลาดก็จะสลาดเนี่ยกูมันงี่เง่าก็จะงี่เง่า กูมันสลาดเนี่ย เอา
อ๋อนี่ลูกค้าจากอำเภอเขื่องในนะครับจำได้แล้วอำเภอเขื่องในครับนี่อีกหนึ่งคน
เนี่ยเอานี่คือล็อกตะกอน ขาคนเอาถึง
นี่ครับถาด
แล้วไปเอาขาที่มันคิดถ่าย
ให้เฝ้าครับใจเย็น <laughs> ครับ ประมาณนี้ครับกดฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
ขึ้นหาโตวันนี้มาขึ้น
ทางเพจร้านกงจักรการเกษตรทาง YouTube ก็กงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ
นอนนอกมุ้งน้ำหาโตเดี๋ยวมาขึ้น
ประมาณนี้ครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ